กินตามตังกูสวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีตอนเช้าสายบ่ายเย็น วันนี้กินตามตังกูมาในรูปแบบใหม่ <laughs> อันนี้เขาเรียกยำมาม่าหรือลาบก็ได้ ลาบใส่เนี่ย
สบายนาง
สบายนาง
หรือผ้าคีริ้ว
เนี่ยสบายโอ้โหใส่มาม่าด้วย
ดูน้ำลายแล้ว
ใส่หมูสับด้วยเนี่ยใส่อะไรนะ
กระเทียมโทน
กระเทียม อันนี้ก็มีอะไร ตังโอ ถั่วแขก
ถั่วลันเต้า
เออเขาเรียกถั่วแขกอันเนี้ย อันนี้ผักชีลาวอันนี้เขาเรียกผักกาดหอม
ประกาศหอม
โอเค กินตามตังกูก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนนะคะ ทุกท่านที่เข้ามารับชมติดตามและให้กำลังใจเราทุกคลิปนะคะ ขอบคุณมากๆ มาทานด้วยกัน เรากินมือแบบอย่างเงี้ยไม่เป็น
ใส่น้ำปลาร้าไปปะ
ได้
ของเจ้านั่นเหรอ
อืม
อืมเอามารีวิว
อืม เอามาตั้ง เอามาตั้ง อืม อร่อยมากๆ อร่อยมากๆทุกคน บอกเลย ตัวติ่งกระดิ่งแมว
ได้รับการอนุเคราะห์จาก
ตรงนั้นเห็นเหรอ
น้ำปลาร้ามาดามแจ๋วนะครับ
เห็นไหม นี่นะคะ นี่
ของพี่น้องคริสเตียนนะครับ
อร่อยมาก หอม
อยู่ที่ตำบลหนองลีอำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรี มาดามแจ๋วนะครับ
อืม อืม
อืมหอมนะ
หอม
สัญลักษณ์ของคริสเตียนนะครับรูปป่าไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับทำด้วยใจนะครับ กินแล้วอร่อยก็แนะนำกันนะครับ
อืม กระเทียมเนี่ยอร่อยมากเลยต่อ กระเทียมโทนอ่ะ
อืม
เข้ากัน เห็นแล้วเขาอร่อยได้ วางหน้าเลย
อืม
วางหน้าเลย เออ ไม่เป็นไรหรอก เอาโชว์แล้ว อันนี้มาม่าเราได้แต่ใดมา
มาม่าเขา
เยอะมากดู
สงเคราะห์ผู้ประสบภัยนะครับ
<laughs> เยอะมาก ไม่ได้ซื้อเลย ได้ความอนุเคราะห์ตอนน้ำท่วม
ลุงมั่งป้ามั่งนะครับ มาเที่ยวสิงห์บุรีกัน
เป็นไงพอได้ไหม
อืม
ขอบคุณ หัวเราะอะไร
มีหน้าที่กิน
กินกินให้ดู
นะครับผมจะไปเยี่ยม ไปเที่ยวหาครับในนามลูกจ้างเมียนะครับ
อืม คน แจ๋วเลย เมื่อคืนก็มาม่าเย็นตาโฟนะ เช้าก็มาม่า
อืม มิติใหม่ ลาบมาม่า
สำหรับเรานะ คนอื่นเขาทำกันจน ปิดตาทำกันแล้ว
น้ำ
หนักมะเขือเทศ อืมมะเขือเทศอร่อยมาก
ราชินีไหมครับ
อืม แต่ต้องกินชามะนาวอร่อย
อืม ชามะนาว
อืม เดี๋ยว ยกตั้งกระติกเลย เยี่ยมมากกินปะ อร่อยง่ายๆสไตล์กินตามตังกูนะคะ ลาบมาม่าใส่สไบนาง อร่อย กินตามตังกูก็ขอขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านทุกคน ที่เมตตาเราสองคนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับกินตามตังกรู ไม่มีคนดูกรูก็ต้องกินนะคะ
กูก็ต้องกินนะครับ
สวัสดีค่ะ